ฮะ อดิศรหายไปไหน วันที่ 2 แล้ว ยังไม่ไปบ้านลุงพลอีก หาคำตอบได้ในคลิปนี้จ้า ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็จะมาแจ้งนะครับ ก็ 2 วันแล้วที่ไม่ได้ไปบ้านลุงพลนะครับ วันแรกนี่ก็ต่อแท็งก์ประปาที่บ้านนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์นะครับ ซื้อท่อ ซื้อกาวทำท่อนะครับ ซื้อลูกลอยนะครับ แล้วก็พาแอดหญิงหรือแอดนุกนะครับ ไปขอเอกสารทางราชการนะครับ ก็จะเพื่อวันนี้นะครับ วันที่ 2 นะครับ ก็ใช้เวลาไปละ 1 วันนะครับ วันนี้วันที่ 2 ยังไม่ได้ไปบ้านลุงพล เนื่องจากว่าจะต้องพาแอดนุกไปทำธุระที่อุดีธานร อุดรธานีนะครับ ไปเฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องครับ ก็แอดนุกเพิ่นจะยื่นสมัครสอบพนักงานราชการนะครับ ก็จะต้องไปยื่นด้วยตัวเอง ก็เลยต้องพาไปที่อุดรธานีนะจ๊ะ เพื่อไปยื่นเอกสารนะครับ แล้วก็จะได้เตรียมตัวสอบพนักงานราชการนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาตอบคำถาม FC นะครับ ท่านไหนที่เห็นหายๆ ไปนะครับ หายๆ ไป บ่ได้ไปไสเด้อครับนะ มีภารกิจทางครอบครัวนะจ๊ะ เลยยังบ่ได้ขึ้นไปกกอกนะฮะ เดี๋ยวพุ้นละครับ มื้ออื่น มื้อฮือ ถ้าได้ขึ้นไปนะครับนะ เดี๋ยวเสร็จภารกิจครอบครัวแล้วก็จะขึ้นไปที่บ้านกกอกนะครับ จะได้ไปช่วยงานลุงพลแล้วก็ไปทำข่าวนะครับ ลุงพลนะครับ ให้กับ FC ได้รับชมแล้วก็ไปไลฟ์สดให้ชมด้วยนะครับ จะได้ท่านไหนที่คิดถึงกันก็จะได้เข้ามาทักทายกันนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวทำภารกิจทางครอบครัวให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอุดรธานีนี่ เดี๋ยวจะทำคลิปศาลหลักเมืองที่อุดรธานีมาฝากกันเด้อนะครับนะ เดี๋ยวไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันที่อุดรธานีครับผมนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ